ขึ้นรถทัวร์นะคะ ภายในรถนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่กับคุณพ่อนั่งด้านนี้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่เวียนศีรษะนะ หน้ารถ
ค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางของรอบ
ผ้าเย็นเช็ดมือ
Lunch Time นะกับ
บริการ
Thai Bus Food Tour The Best Thailand Experience รถบัสอาหาร
อันนี้ค่ะ
สอง ชั้นเจ้าแรกของประเทศไทยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคณะของคุณวันวิสานะวันนี้เป็น private bus เลยค่ะ ต้อนรับคุณแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับการเดินทางกับเราในช่วงเทศกาลตรุษ จีนวันหยุด
Welcome drink ค่ะน้ำส้มมะปี๊ดค่ะหยิบได้เลยค่ะ
สบายๆของเราแบบนี้นะ
เป็นน้ำส้มมะปี๊ดบวกมะนาวแล้วก็ผสมกับโซดานะคะ
ไกด์เม่งนะคะรับหน้าที่ดูแลในส่วนของการให้ข้อมูลค่ะ ที่เราจะเดินทางกัน
ขอบคุณค่ะ
ทั้งสองฝากฝั่งของเกาะรัตนโกสินทร์นะ
ถ้ายังไม่ทานสามารถล็อกใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ส่วน จบว่าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรค่ะ ส่วนพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านในค่ะ มีพระนามว่าพระพุทธสุโขทัยไตรมิตรนะฮะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยค่ะ และเป็นปางมารวิชัยนะ นี่คือพระพุทธรูปที่บนถนนสายมังกรหรือถนนสายทองคำนะแต่เดิมตรงนี้จะเป็นวงเวียนโอเดียนค่ะ หรือว่าวงเวียนน้ำพุนะก็ได้รับการเลือกสรรว่าเป็นจุดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นจึงเป็นพื้นที่ในการก่อสร้างเพื่อเฉลิมฉลองให้กับรัชกาลที่เก้านะเป็นการสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ อีกด้านหนึ่งค่ะ ขวามือนะจะเป็นตัวอักษรภาษาจีนค่ะ เป็นฝีพระหัตถ์ของกรมสมเด็จพระเทพ มีความหมายว่าทรงพระเจริญยิ่งยืนนานจะนำมาย่างเวลาที่คุณสั่งให้กรอบและร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะคือจุดลงเรือตรงเซเว่นอีเลฟเว่นนะจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ว่าภูเขาทองพอดีโอ้โหสวย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันค่ะเข้าไปรับผัดไทยกันก่อนนะแล้วก็จะเดินทางผ่านในส่วนของวัดสะเกษหนึ่งรอบนะคะแล้วก็เดินทางโดยใช้เส้นทางของถนนราชดำเนินกันนะซ้ายมือนี่ค่ะคือป้อมมหากาฬนะจะเหลืออยู่เพียงสองป้อมค่ะในประเทศไทยนะจะมีสองจะเป็นกำแพงเมืองหรือกำแพงพระนครค่ะสร้างต่อเนื่องกันในส่วนของป้อมมหากาฬนะเดี๋ยวพอสุดกำแพง พระนครค่ะคุณจะได้เห็นมุม unseen นะของภูเขาทองอีกมุมหนึ่งนะคะอยู่ตรงคลองหลอดพระเทพธิดารามซ้ายมือของตัวรถนะคะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวพอสิ้นสุดกำแพงพระนครนะเราจะได้เห็นมุม unseen ของภูเขาทองกันค่ะ
ซ้ายมือพ่อ ซ้ายมือ
ติดสัญลักษณ์ กรุงเทพเล็กน้อยนะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ ฟื้นฟูนะแล้วก็ยังได้รับผลกระทบจาก โควิด สิบเก้า อยู่นะเช่นเดียวกันกับ ถนนข้าวสารค่ะนะอีกหนึ่งสตรีทฟู้ดที่น่าสงสารของคนไทยในปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกัน